สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปลายพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปลายนะคะวันนี้นี่
นี่เบอร์ยังเราบ่เนี่ย ศูนย์เก้าห้า
ทีมงานเฮ้าแมวล่านะคะพาอาจารย์แม็กกี้
เก้าห้าเจ็ดห้าสาม
มากินเนื้อย่างพี่น้องเฮ้านี่นะคะวันนี้ขอ
เก้าศูนย์หนึ่งเก้า
อนุญาต พามากินเนื้อย่างเนาะพี่น้องเฮาเนาะนี่ฮอดร้านแล้วพี่น้องฮอดร้านแล้ว วันนี้เพิ่นสิกินได้หลายบ่มื้อนี้
คิดว่ากำลังกำลังมา
บัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดนี้แต่งหน้าก็บ่ล้างได้ฝ่าวหลายพุ่นน่ะ
นี่เขาจะเรียกว่ามีเบิ้ลไอ้ไทยไว้เดี๋ยวเขาจะ
<laughs> แต่งหน้าแต่งหน้าก็บ่บ่อันบ่ล้างได้พี่น้องย่านแต่บ่ได้มากินเนื้อย่าง
อยากจะมาได้มา
เขาจะเรียกเบิ้ง
เออ
หางทองมาไทย
โอ้ห่างทองมาใส่คักๆเลยแม่นบ่
เกือบไม่ได้กิน
โอ้สุดสุดยอดเลยเนาะ
โอ้จังหวะ
ป๊าด อันมีหอดหน่วยตาพุ่นเด้พุ่นพี่น้องสังเกตเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยิง ยิงยิงปืนยิงปืน
สังเกต พุ่นน่ะ
เอาของแม่เอาของแม่ไว้ก่อน
พุ่น <laughs> คักขนาดเนี่ย
เออหัวหมูลืมแม่แม่
บ้าสิบอกเขาแม่
เรียกว่าเขาจะว่ามาแล้ว เรื่องนี้มาหินอ่อน
ก็บอกเห็นไหมบ่ บอกนี่โน่บอกนี่โน่
นี่หนูออกมาแล้ว
ออกมาแล้วว่าซั่น มีอย่างแน่พี่น้องกับเขาวนะคะ นี่ เพิ่งจะมาถึงโอ้โหมีส้มตำด้วย สุภัตตาตำบักหุ่งในเฮานะ ตำบักหุ่งกับกับ เอาเอาไปเผาหรือไปลวก
ไปลวกกันแล้ว
เนาะลวกกับตำบักหุ่งบ่
พอมันเขาบ่ให้ย่าง
ลวกกับตำบักหุ่งเนาะ อาหารใหม่ๆเลยพี่น้องอาหารมาใหม่ๆเลยนะคะ เอาไปลวกกันละสัน นะคะ ตำแซ่บๆตำบักหุ่งแซ่บๆโอ้ยน้ำลายแตก
ไปปอกกุ้งวันนี้
ฮะ
ปอกกุ้ง
เออเออโอเคโอเคโอเค เด็กๆสองคนทำอะไรเนี่ย ลีย่าได้อะไรคะเนี่ย นี่หล่ะได้หยังวะโอ้ปูอัดเหรอคะ หืม ค่ะ กุ้งกุ้งอาเก๋เอาไปเยอะแล้วนะคะ กุ้งอาเก๋เอาไปเยอะแล้วนะคะลูก อืม นางเหลือกกุ้งนางเหลือกเอากุ้ง
ไปก่อนนะเดี๋ยวมา เอามาม่าด้วยค่ะ ไหนล่ะมาม่า
เอาเสียอะไรคะ
เอาเอารสเผ็ด อยากกินอ่ะ กินกิน พี่นาเขาไปซื้อไอติมก่อนนะ
พอไหมคะ พอไหมคะ ส้มตำ พระเอกเข้ากับมาพี่น้อง ครับน้องพล
กินเลยนะ
พี่นีโน่
กินเลยนะ
พี่ พี่โนนี่ <laughs> ว่าสนยังเลยโนนี่ <laughs> น้องนีน่าค่ะใส่ใส่ใส่อีหลาได้แบบใดโอ้เนี่ยอิ่มบ่ซ้ำนี่ อิ่มบ่ซ้ำนี่
กินนั่นเนี่ย
โอ้กุ้งหกตัว อ๋อเนี่ยนะกินเพิ่น เบิ่งตัวนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน จานเมื่อกี้จานเมื่อกี้สิกินหยัง อะ โอ้
เพิ่นลวกยังให้กินก็กินอันนั้นนั่นวะ
ย แต่งหน้ามาแม่แต่งหน้ามากินเนื้อย่างโดยเฉพาะ
มื่นตาเพิ่นบอกว่าเฮ็ดตาโต
คุณน่ะ ฮะ เฮ็ดตาโตๆ
นี่ตาโตครับ
อืม โหดโพดเนาะ
ประมาณ
ลวกอีหยังให้ก็สิกินอันนั้นล่ะว่าติ
กินนั่นแหละครับ
โอ้
กินง่ายกินง่าย
ฟ้าวหลายว่าล้างฮอดหน้า เพิ่นน่ะ อยากอยากมากินหลายห่างท้องไว้เต็มเว้นพะนะ ห่างท้องไว้อย่ามากินหลาย สุภัตตาไปตำส้มตำอยู่ เดี๋ยว
อยากกินรสอะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ใช่ใช่ ตำธรรมดาแล้วเราไปลวกกุ้งเอา ย่านย่านกุ้งผสดไหม ตำส้มตำตำส้มตำพี่น้อง โอเค อ่ะตำส้มตำ ฝีมือเก๋สุภตาพี่น้องอันนี้อันนี้บ่แม่นเครื่องสิเป็นปลาแดกแซ่บปากแดงดอกเนาะ
บ่แม่นค่ะ
อืมอันนี้อันนี้ของปลาร้าทั่วไป
จะเป็นปลาร้าไพฑูรย์
อืม
เอาต้องซิมเหมือนกันบ่ ประมาณนี้
อืม
ติ้งยิดติ้งยิด
<laughs>
แล้วก็จะเป็นปลาหมึก โอ้ยเมียดไหม โอ้ยเมียด
โอ้ย มีดกับปาดยังไม่เห็นเลือด ปาดยังก็ไม่เห็นเลือดติ
ไม่ได้สิปลาบักเน่าเขา
พระเอกหน่อยเฮาพี่น้อง โอ้มื้อนี้สองนางมานำกัน ให้มันได้จักสองจาน อืม โอ้ย น้ำลายแตกลัดละสีก็เป็นตาแซ่บ
เอาปลาแดกข้าวเจ้ามาหน่อย อ่ะซิมค่ะ
อืม พี่น้อง จางอ่ะ
จางปะ
อืม
ปลาร้าปะ เขาประกาศลงหลายว่าเขาบ่ได้รู้
จานเท่าเยอะ
มีหอยแครงอีกหอยแครง
อืม แต่อันนั้นใช่ไหม โอ้ โอเค ไป
รู้โปรดีไหม
ได้แล้ว
หัวโตพะนะ อันนั้นชมรมเด็กใช่ไหม
ชมรมเด็กค่ะ
ย่าขอข้าวผัดหน่อย
น้ำมันหน่อย
คุณร่องเด็กกัน
มีข้าวผัดไหม มีข้าวผัดขอข้าวผัดสักสิบบาท
ค่ะสั่งแล้วค่ะ
โต๊ะนี้อลังการโต๊ะนี้อลังการ
ข้าวผัดสั่งอยู่ค่ะ
นะ โอ้ยสิใส่หมูอีกเหรอ
บอบอหนูสั่งแล้วข้าวผัดกุ้ง
โอ้ คือสิแซ่บเนาะคือสิแซ่บเนาะเพิ่นเนาะ คือสิแซ่บเนาะป๊าดเจ๊สุภัตตาบริการเด้อมื้อนี้มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เมียเพิ่นบ่มาปลุกลูกบ่มามื้อนี้พี่น้อง
ก้มหน้าก้มตากินคักบัด
เออ คักๆพุ่นน่ะ เอาบริการ
ดูเฮียครับผม
บริการบริการ
ปลาดุกใส่อีก
เดี๋ยวมันเดือดกัน
นี่แหละแม่ดาแม่หน่อยรอยโร ตระกูลสมหวานแม่ทัศนีโอ้ยหลายให้
ป้าดความจำเพิ่นดีเนาะเอิ้นชื่อ ชื่อตามสคริปต์เลยบ่
เอาแล้วทองไปชั่วโมงไหม
เอิ้นซุมื้อเด้
เออถ้า
แม่นบ่
ถ้าตลก ที่ก่อนล่ำนี่ล่ะ
มาตามสคริปต์เลยแหมซื้อผู้นั้นผู้นี้ตาม
ลูกหมวยลูกอ่อนลูกป้า
รัดรัดคิ้วก็บ่ได้เด้รัดคิ้วก็สิลืมไปเลย
ลูกหมวยลูกอ่อนลูกป้า มาเหมือนเลย
แม่อ้วนแม่ดาแม่พูด
แม่พุด
แม่น้อยลอยโล
แม่อะแม่อ้วนแม่แม่แม่ด่าแม่น้อยร้อยลูกแม่ตูนสมหวานแม่ทัศนี
เจ้
อิ่มไป
เอาซีดีเอาซีดี
เครื่องใส่น้อยไป
เอาซี
เครื่อง
ปลาไปนี่เครื่อง
เครื่องใส่หน่อยไปวะติ
จักถวยแล้วแม่ว่า
ตัวเดียวครับ
ถ้วยเดียว
บ่ทันเครื่องวะติป๊าด คุ้มค่าคัก
ถ้วยเดียวถ้วยเดียวถ้วยเดียว
คุ้มค่าคักเนาะ
เอาอีกเอาซีดี
ถ้วยเดียวแต่ตักสีเดียว
ซีดีก็สามถ้วย
เออ
ตัวเดียวประมาณที่เดียวนี่แหละ
โอ้สุดยอดสุดยอดพามากินจั่งซี้คุ้มค่าอีหลี
เนียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กินกินอะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของหวานตบตูดบะหมี่ไอศครีมทุเรียน
โอ้โห
อร่อยนะจ๊ะ
แม่สุภาพ
ทุเรียนผม
จ้า
ไอศกรีมทุเรียน
แม่สุภาพอิ่มแล้ว
<laughs>
ไอศครีมทุเรียนจ้ะ
ปวดพวกบักโม่บักแตงอือบักต้นต้องหันลิ้นให้พร้อมมารอเลีย
อร่อย
กวบกลับ
โอ้ตายผมคือบอกเก่งอักขระ
จานเน่าจานเน่าเล่าอันนี้ได้เนี่ย จะเล่าให้ฟังเลยได้เนี่ยอัคระบ่ได้
ประกวดร้องเพลงอันนี้บ่บ่ค่อยมีอักขระ
ถ้าว่าเขาละซ่องนี่ อย่าเป่ากินเราก็ได้ใจอย่าให้กินเราละ
โอ้เพิ่นนี่แม่
เขาละช่องนี่คืออย่าง
ซ่อง
หมดอีกแล้ว
เขาละเขาละซ่อง
โอ้เขาละช่อง
หาอะไรกินไป
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่น้องเฮา ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอาจารย์แม็กกี้เครื่องท้องไปก่อน
เอาไปพักอีกวันนี้แล้ว ไปพัก
<laughs>
ตากระรุดแล้ว
กินเรื่อยๆครับ
โอ
ตากระรุดแล้วเดี๋ยวนี้
้ สุดยอดเลย ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่น้องหม้อหม้อนี้เริ่มเริ่มเสียนเริ่มเสียนอันนี้แล้วหม้อนี้แต่ว่าหม้อนั่นนี่ตักขึ้นใส่เรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์แม็กกี้นี่สุดยอดเลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักบรรยากาศจั่งซี้ว่าซั่น โอ้
บ่ค่อยได้กิน
อืม
ถามอยู่โลงดนตรีสดเอง สีมันมีงานดิ
โอ้
แม่เวทีมัน
เออ
เวทีมันนั่งร้องนั่นหยังแต่ว่า
มื้อนี้เก๋สุภัตตาบริการ
ก็เลยก็เลยบ่ได้
เพราะว่าเพราะว่าปุกลุกว่ามา
เทวีเพิ่นสั่งปิดแล้วแต่สุภาพ
อย่าว่าเมียเถาะเพิ่นว่า
แต่สุภาพได้สดก่อนเลย
เพิ่นว่าปุกลุกเด้ออย่าว่าเมียเถาะว่าซั่น
มาอีกก็ได้นะสั่งปิดแล้วจ้า
แล้วช่วงจะจะหยุดอีกกันว่า
โดนโดนลิขสิทธิ์
ฮะ สั่งปิดเลย เปิดไม่ได้ เพราะว่าข่อยอยู่ไล่สด เราซื้อว่าบอกเราซื้อว่าไก่เนาะ ไก่ คือเขาแก่ร้าน
จ้าจ้า เจ้าของร้าน
อันนี้แม่ยังอีกอยู่เด้เด็กๆ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ <laughs>
ไม่แมงโก้
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปป๊าบท่านอิ่มอยู่ แม่จะว่าจิ้มแก้วแล้วเบิ่ง แม่จิ้มแก้วแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็อิ่มแล้ว
เด็กๆหนีมาแล้ว
อืมโต๊ะนั่นก็พากันนั่งสลอซะแล้วแล้ว แต่ว่า
เมื่อก่อนเด้
แต่ว่าผู้นี้เนี่ยท่านได้ท่านได้เครื่องท้องอยู่
เอาก็สิเมียก่อนถ้าเลี้ยงเงินบ่พออีก
ได้บ่ได้นี่นี่นี่
ไว้ล่างถวยเหรอครับบอก
ฮะ
นี่ผู้ใจ
ยังว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนาะ
เพราะว่านั่งอยู่มุม นั่งอยู่ข้าง
ป๊าด
นั่งอยู่มุมหัวโต๊ะ
สินอนได้บ่น้อเนาะหั่นนี่เนาะ
นอนบ่ได้ก็นั่งเอาครับ
นั่งรับเหรอ
นะครับ
โพดโพบักโมบักแตงอือบักตน
นอนบ่ได้ก็นั่งรับเอา
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปจริงๆด้วย ไปมันกี่ตัว จักฝ่าว่าฝ่าพี่น้องบ่ฮอดบ่ล้างหน้า
ยามว่าได้มา
อืมย้านบ่ได้มาแฮง
เอาผู้ยกให้ เยอะกินเมดกินเครื่องนึงมันจะอิ่มเด้อ บ่แม่นว่ายกมาได้ก็เมดปานนั้น
โอ้ กิน
ระวังตาเด้อ
ค่ะ มื่อนี้อาบน้ำกับข้าวไว้พักผ่อนครับ
ต่อให้อีกจักต่อให้อีกจักจักสิบนาทีเนาะเฮาเนาะ
อาบบ่น้ำ
อ่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปต่ออีกจักสิบนาทีเอา
อาบบ่น้ำ
สิบนาทีสิสิอิ่มบ่ ชั่วโมงครึ่งผ่านไปพี่น้องเฮา
ครับ
ป๊าดชั่วโมงครึ่งผ่านไปท่านได้อิ่มอยู่
เครื่องแล้วค่ะเครื่องแล้ว
เวอร์วังอีหลีเครื่องท้อง
เครื่องแล้วครับ
หัวแต่เครื่องค่ะ
ไปก่อน ป๊าดเบิ่งดู
ไปไปเยี่ยวออกแล้วว่างั้น
แม่กลับแล้วผู้ใหญ่บ้านกลับแล้ว
พี่ลำพันธ์กลับแล้ว
นีโน่กลับแล้ว พีรพันธ์กลับแล้วเบิ่งดู เด็กๆกลับบ่แล้ว ป๊าดบัดนี้เหลือทีมงานสุดท้ายมั้งเหลือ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 ทีมงานสุดท้ายสี่คน
เย้ ให้เบิ่งดูโต๊ะอื่นเมียบ่ละบ่น่ะ
ห้าคน
เดี๋ยวบ่กี่โต๊ะ
ตัวอื่นเหลือเหลือผู้เดียวก็
โอ้ สุดยอดอีหลี
ผมเป็นโมเพิ่นครับ
อร่อยบ่
อันนี้เพิ่นกินกุ้งพี่น้องเพิ่นกินกุ้งกุ้งอันเก๋สุภตาปอกกุ้งให้
แซ่บครับ
รับบทยังวะ
กินจุ้ง
เออ คล้ายๆกับว่าอาหารสุดท้ายเหลือนี่คือเอามาท่วมหม้องนี้เบิดแหม <laughs> เอามาเอามาวางไว้หม้อง
บ่แม่นเงียนเด้พี่น้อง
มันเสียดายครับเสียดายของ
ที่ที่แบบว่ามันเฮาเฮาลวกไว้ลวกไว้พวกกุ้งพวกหมึกแหมจ้ะ เอามาไว้หม้องเดียวเลยให้เพิ่นให้เพิ่นแบบ ปิดท้ายรายการจั่งซี้แหม ป๊าดทิโธ่
ประธานปิดงานครับ
เก็บตกบ่
สินอนได้บ่น้อมื้อแลงนี้น้อ
สบายมากพะนะ
สบายมากบ่
ครับ
ป๊าดทิโธ่
วันนี้สิไปเอาของหวานมากิน
เก่งคักเก่งคัก
เรื่องกินเรื่องไงครับ
ฮะ
เรื่องกินยังไงครับ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ยังใส่แลนเนียนบ่
อื
ยังยังอันนี้บ่ได้น้ำนี่
ม ป๊าดทิโธ่มันบ่ธรรมดาเลย แต่งหน้ามากินอย่างเดียวโต๊ะโต๊ะนี้พระเอกน้อยเฮา
สวัสดีครับ
อ่าบักหลาทันได้อิ่ม
ท่านใกล้จะอิ่มแล้วครับ
โอ้
เอาให้เบิร์ดก่อนครับ
ชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้วนะเนี่ย
ต้องต้องขึ้นครับสิบโลต้องขึ้นสิบโลครับ
โอ้ต้องขึ้นสิบโลเพราะว่าเดี๋ยวนี้หุ่นบางร่างน้อยซะเหลือเกิน
ครับ รับบ่ได้ครับ
<laughs> หุ่นบางร่างน้อยแต่ว่าก็น่ารักได้ลูกน่ารักน่ารัก
ครับ
เสียวแบบนี้บ่เสียวหุ่นจังซี่บ่
จังซี่แหล้วครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับ
เนี่ยปื๊ดอันนี้ย่างหนาเด้อนี่ย่างหนา
อันนี้อีกอีกสองโล
อืม
สองโลเก้าสิบ
ป๊าดอันนี้ย่างหนาอันนี้ย่างบางนี่ ใช่มันกระเบื้องกับย่างบาง เอากินกินกิน กินให้คุ้มค่านี่ผู้คุ้มค่ามันผู้พี่ เพื่อนน่ะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ
เพื่อนน่ะอันนี้คุ้มค่าอีหลีเขาเจ้าเมื่อเบิดได้จากเฮาเบิดแล้วมารถหลายคันพี่น้องทยอยกันกลับเบิดแล้ว
เพิ่นสั่งมาหลายก็เลยกินให้เพิ่นคุ้มอะนะ
โอ้กินให้คุ้มเลย
ครับ
พุ่นน่ะเลี้ยวเบิ่งเฮาพุ่นนี่เด้พุ่นมีมีฮอดหน่วยตาพุ่นน่ะเลี้ยวเบิ่งพุ่นน่ะ <laughs> มีฮอดหน่วยตา
สวัสดีค่ะ
ค่ะเลือดเลือเปิดเสือเนาะ
เลิศค่ะเลิศค่ะ
พุ่นน่ะ อันคำว่าสาวน้อยน่ะเป็นแต่แนวเดียวเบิดเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาไปมาก็เลยลามมาใส่จันแม็กกี้แม่นบ่
ที่แรกว่าสิบ่เป็นล่ะค่ะ
พุ่นน่ะ
แต่ว่าหนามันพาเป็นนะคะ
โอ้เอาฮู้ได้จังได๋ว่าหน้าพาเป็นเอาถามแหน่
อันเย้เพิ่นเขียนไว้ซั่นดอก มันก็เลยบ่รู้คือกันว่ามันเสื่อมเป็นแนวใดซั่นเดะค่ะ
อ๋อหน้ามันพาเป็นพะนะได้ยินบ่
ที่แรกบัดอยากที่แรกอยากได้เมียอยู่เดะค่ะ
โอ้บัด
บัดนี้คิดอยากได้ผัวล่ะค่ะ
นั่นบาดนี้เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้อาจารย์แม็กกี้เปลี่ยนไป เอาบริการบริการ
ค่ะ
กุ้งหอมหอมไป
ไปบริการค่ะนี่
ตุ๊กตา ไปบริการ
ค่ะ
เมียว่ามาได้รับ
กินให้มันเบิดโอ้สิว่าคุ้มค่าคักเบิด
โอ้ยบ่เอาเมียสิเอาผัวค่ะ
พุ่นน่ะ เบิดทุกอย่างทุกแนว
ของหวานของหอม
เพิ่นว่าบ่เมียเพิ่นสิเอาผัวพะนะเป็นไปทั่วคักเนาะคนนี้เนาะ ปวดโพบักม่วบักแตง
ตั้งปากเลยบัดนี้
เอาล่ะพี่น้อง
ไปยังว่านี่น้ำ
หนึ่งชั่วโมงกับ
น้ำเปล่า
เอ่อ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
น้ำ
กายครึ่งแล้วล่ะพี่น้องผ่านไปเนาะ
เอามาพัดปะ
อาจารย์เมื่อกี้ยังไม่อิ่มเลยเนาะวันนี้ขอบคุณพ่อลานะคะขอบคุณมากๆเลยที่อ่าให้งบมาเลี้ยงทีมงานแมวล่าเนาะวันนี้พาอาจารย์เมื่อกี้มากินข้าวนะคะโดยมีน้องเกศสุภัตตานะคะบริการแกะกุ้งตักกับข้าวกับน้ำให้เสิร์ฟไปกินจนว่า กินตั้งแต่วินาทีแรกครับวันนี้พี่น้องท่านได้อิ่มอยู่เนาะสุดท้ายหมู่เพราะว่าหมู่แม่กลับเบิดแล้วเนาะ
กุ้งกับของกลางไหม
นะคะคลิปนี้นะคะพาอาจารย์มิกี้มากินข้าวเนาะ คงเสียไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกผู้ทุกคนเด้อขอบคุณ
เอามาม่าปะ มาม่าสร้างหน่อยกินเด็ดปะ
ที่ติดตามช่อง Piradi ออฟ Pron Piradi Official นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
ฮะ เอาอยู่ แล้วต้องปรุงปะ